จากสถานีไม่มีใครอยู่ทุกเบอร์ของสถานีก็สายไม่ว่างเลยอ่ะบ้าเอ้ย
局のどこにかけても通話中。浮田さん、俺が直接局に行って
อ่ะฉันจะออกไป
やめさせてやる。
เอาจากที่สถานีเอง
ทุกคนโปรดฟังอีอี ผมไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์นะจ๊ะ ผมเกลียดความชั่วร้ายและรักความยุติธรรม ผมคิดว่าตำรวจเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรูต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 ู
Kira ไอ้บ้าเอ้ย
ผมอยากให้โลกใบนี้ปราศจากความชั่วร้าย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  ซึ่งจะเป็น ไปได้ง่ายมากมากมากถ้าทุกคนร่วมมือกันกันกัน
What the fuck
ผู้บริสุทธิ์จะไม่ตาย
Kira มันพูดอะไรของมันเนี่ย
เลิกพยายามจับ
ป้ามันพูดอะไรเนี่ย
ถึงคุณจะไม่เห็นด้วย ก็เก็บเอาไว้อย่าแสดงออกในที่สาธารณะ
อืม
และเลิกโพสต์คำคมให้กูด้วยกูรำคาญไอ้สัส โอ้
<chuckles>
รออีกระยะ
โหอึ้งเลย
แล้วผมจะสร้างโลกที่ดีกว่าให้ทุกคน ผมจะเปลี่ยนโลกที่มีแต่คำคมใบนี้ ให้กลายเป็นโลกใหม่ที่มีแต่คนจิตใจดีนะจ๊ะ อีอี
What the
ลองนึกดูสิ โลกที่อ่าผมร่วมมือกับตำรวจ
fuck
幸子。
เซอร์จิโกะทำทำเหี้ยอะไรกูจะดู
あなた、
เดี๋ยวสุขภาพ
体に障ります。
ก็ เสียนะคะคุณพักผ่อนนะคะ
休んでください。
ไม่ มาไอ
幸子、
เออจิโอ
私はキラ事件の捜査本部長だ。
คุยผมเป็นหัวหน้าหน่วยสำรวจพิเศษในคดี Kira นะ
อ่า
เปิดเออ บ้าเอ้ยมันล็อกอยู่อะ นี่ตำรวจเปิดประตู
เอ้ยโนครับ
เจ้าโง่เฮ้ย เหนียวไก่กวัน ปวดขี้ เออปวดขี้
突然ですが、番組を変更し、
もしもし。くそ、繋がらない。
แทรกกัน
桜テレビ前からの生中継をお送りします。
รายการนี้
あ、相沢さん。
เออโอซาวะ
ชอบสุด
เออ
ご覧ください。
ไอ้เนี่ยมันโดนตัดบทแล้ว
สิ่งที่เราเห็นก็มีคนล้มลงไปแล้วนะคะ
これは今の桜テレビ前の映像です。
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าสตูดิโอซากุระเลย
浮田さん。
อุกตา
くそー、
ให้ตายสิ
キラか。
ฝีมือ Kira ใช่ไหม